โอเค เอานะครับ สวัสดีผมกาโพผม newzkung กับเกม Ghost Trick Phantom Detective นะครับผมใน chapter ที่ 12 ครับผมณเวลาเที่ยงคืน 15 นาทีนะครับผมต่อได้คราวที่แล้วนะครับที่เราได้พบว่ามิส Kamila ถูกลักพาตัวไปนะครับ โดย 2 ชายหญิงหน้าสีฟ้านะครับผม ซึ่งก็คือถูกพาตัวไปแทนลูกสาวของผู้พิพากษาเนี่ยนะครับผม จะเกิดอะไรขึ้นต่อไปก็รับชมกันได้นะครับผมก็ตอนนี้เหมือนว่า เป็นการลักพาตัวที่ผิดพลาดอย่างยิ่งใหญ่เลยนะเนี่ยเด็กสาวที่อยู่ในกระเป๋านั่นคือลูกสาวนักสืบโจ Kamila ไม่ใช่ลูกสาวของผู้พิพากษา ก็ต้องกลับไปที่ <laughs> นี่แจ้งข่าวให้รู้นะครับผม ว่าใครโดนจับไปกันแน่ไม่ใช่กลับไปที่ออฟฟิศของผู้พิพากษาสิ่งที่เกิดขึ้นก็เกินกว่าที่จะรับมือไหว ชายจอมทำลายล้างกำลังถูกย่างโดยนักสืบสาวจอมไฟลุกโชน <laughs> คืออะไรวะ ไม่เข้าใจความหมายครับผมดูสถานการณ์กันนะ อย่างที่เห็นนะครับผม <laughs> ก็คือรินกำลังโมโหอยู่ไฟลุกโชนนะครับผมส่วนผู้พิพากษาที่ทำลายข้าวของก่อนหน้านี้ก็สงบสติอารมณ์ได้แล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับตามที่เห็นในภาพเลยนะ ฉันบอกรินเกี่ยวกับเรื่องที่ฉันเจอว่าการลักพาตัวเป็นไงกันแน่นั่นไม่ใช่ลูกสาวของผู้พิพากษานะที่ถูกลักพาตัวไปอ่ะ บอกว่าสถานที่ที่พวกเขาไปกบดานกันคือที่บ้านเก่าของ Kamila และพวกเขาสัมผัสถึงฉันได้ด้วยและพวกเขาไปแล้วตอนนี้ แต่ Kamila เหรอทำไมเขาถึงจับ Kamila ไปล่ะ พ่อของเขาไม่ใช่ผู้พิพากษางี่เง่าคนนี้ซะหน่อยอ่ะ ฉันคิดว่าไอ้คำที่ว่าไอ้แก่งี่เง่าที่เธอว่านี่มันค่อนข้างที่จะ มันเหมือนกับว่าคนลักพาตัวทำผิดพลาดไปหน่อยนะ เป็นเด็กที่น่าสงสารมากเลยอ่ะถูกลักพาตัวไปพร้อมกับพ่อตอนที่กำลังจะโดนประหารเนี่ยนะ มันมากเกินไปแล้วนะเนี่ย แต่ได้ข่าวว่าเธอนั่งชิวๆกินน้ำอยู่นะ ก็เป็นโชคชะตาที่พลิกผันมากๆเลยนะเห็นด้วยล่ะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะ คนลักพาตัวพวกนั้นน่ะใช้บ้านเก่าของ Kamila เป็นที่ซ่อนน่ะ ไม่มีทางหรอกนะมันแค่เรื่องบังเอิญ แล้วพวกเขาสัมผัสถึงฉันได้ด้วย พวกเขาเหมือนจะรู้เรื่องพลังแห่งความตายด้วยนะ ฉันไม่เข้าใจหรอกนะว่าทำไมกันแน่ อ่ะ เราเคลียร์กันยังเนี่ยฉันบอกเรื่องนี้ก่อนนะนักสืบ อยากให้เธอถอยไปก่อน ใหม่ ใครสนเรื่องระยะห่างตอนนี้ล่ะในเวลาแบบนี้เนี่ยฟังนะท่านผู้พิพากษา มันไม่ใช่ลูกสาวของเธอที่ถูกลักพาตัวไป อย่ามาแกล้งทำเป็นไม่ได้ยินสิ่งที่พวกเราพูดสิ อ่ะได้ยิน ฉันจะเชื่อเธอได้ยังไงฉันมีตัวตนอยู่จริงนะ ได้โปรดเธอ ถ้าเธอไม่เชื่อที่เราพูดแบบไปดูเองไหมล่ะโทรกลับบ้านซะแล้วก็ ฉันโทรไปร้อยรอบแล้วนะแต่เมียของฉันไม่ตอบเลยอ่ะ เธอไม่รับเหรอ มันแปลกมากเลยอ่ะมันซับซ้อนมากอ่ะ โอ้ทำไมชีวิตฉันซับซ้อนขนาดนี้เนี่ย แต่ว่าถ้าเกิดเธอไม่รับแล้วก็ มันก็ไม่ใช่เรื่องปกติใช่ไหมเนี่ย ไม่รู้เว้ย แต่ฉันก็โดนจับตามองอยู่ฉันให้ตำรวจไปดูแทนฉันก็ไม่ได้อ่ะ แล้วก็ถ้าเกิดการประหารไม่เริ่มขึ้นในคืนนี้ คนที่ถูกลักพาตัวก็จะโดนฆ่าอยู่ดีอ่ะไม่ต่างอะไรกับลูกสาวฉันโดนฆ่าอะไรก็ไม่ต่างกันหรอกนะ ก็ Kamila ก็โดนฆ่าก็ไม่ต่างกันนั่นแหละ วูวี ยุ่งยากมากเลยนะจ๊ะผู้พิพากษา ยุ่งยากมากเลยใครวะ ใครพูดเสียงใคร จะสาวว่าคาเมล่ามาเฉย คิดถึงฉันไหมที่รักจ้า <laughs> เด็กน้อยสาวว่าคาเมล่าเหรอ เต้นเสียเวลาเต้น สายซ้ายสายขวาให้เต็มที่ไม่เจอกันนานนะ ฉันได้รับรายงานนิดหน่อยให้เธอคุณผู้พิพากษา อ่ะโค้งคำนับทีหนึ่งก่อนแล้วรีบกล่าวมาเดี๋ยวนี้ นักโทษที่หลบหนีมาที่นี่จ้าเธอคงอยากเจอเขาใช่ไหมล่ะอยู่นี่แล้วไง มา <laughs> อย่างนี้เลยนะ คนที่ต้องมาหาอยู่ตรงหน้าตาเลยนะครับผม ก็ แล้วแต่จะคิดว่าจะทำไงต่อ แล้วสืบโจ จะบอกไงดีว่าลูกสาวโดนลักพาตัวไป จะบอกไงดีว่า Kamila โดนลักพาตัวไปเนี่ย นักสืบโจ ฉันขอโทษจริงๆนะฉันพยายามที่จะ ฉันรู้นะว่าคุณบริสุทธิ์อ่ะ ฉันแค่พิสูจน์ไม่ได้อ่ะ ฉันขอโทษ จะพูดอะไรไหมลิน ได้โปรดอย่าขอโทษฉันเลย ความรักที่แสนสวยงามระหว่างอาจารย์กับลูกศิษย์น้ำตาจะไหลเลยนะเนี่ย บทไม่มาเลยทีเดียว เอาไงต่อเนี่ยคนเยอะเหลือเกิน เยอะเยอะอันนี้ก่อนนะกันนะ ลินเขาไม่รู้จริงๆนะว่าโจบริสุทธิ์นะเนี่ย เธอแค่เชื่อมาจากใจอ่ะ การประหารและการลักพาตัวมันเกี่ยวข้องกันบางอย่างเวลามันเชื่อมโยงต่อกัน ฉันจะรวบรวมข้อมูลนะแล้วดูว่าจะคิดอะไรออกหรือเปล่า มันต้องเกี่ยวข้องกับฉันแน่ๆเลยฉันรู้ แล้วนี้คุยอะไรกันอีกเนี่ยฮัลโหล รู้เลยหรือเปล่าเธอรู้ใช่ไหมสาวคาเมล่า การประหารในคืนนี้ ฉันไม่คิดว่าฉันจะเป็นต้องบอกเธอนะ แล้วเธอโอเคแล้วคุณโอเคงั้นเหรอ ฉันหมายความว่า คุณก็รู้เหมือนที่ฉันรู้ นักสืบโจไม่น่าทำเรื่องนี้แน่ๆ <laughs> หัวเราะเฉยโอแมวนาหนูน้อยฉันรู้ โอแมวนาหนูน้อยฉันไม่รู้อะไรเลยสักหน่อยอ่ะ ฮะ ฉันรู้อยู่สองเรื่องที่เป็นความจริงแค่สองเรื่อง หนึ่งเขาถูกตัดสินโทษตาย และสองเขาพยายามที่จะหนี จะให้ฉันทำยังไงนอกจากจับเขาล่ะจ้าหนูน้อย ก็ตามหน้าที่อะนะ ในกรณีนั้น แล้วทำไมคุณถึงพาเขามาที่นี่ล่ะ ทำไมเขาว่าไงเนี่ยสาวน้อย เขาหนีจากคุกใช่ไหมล่ะ แล้วทำไมไม่ส่งกลับไปที่คุกเหมือนเดิมล่ะจ๊ะ ฉันคิดแค่ว่าคุณจะพาเขามาที่นี่เพื่อ พูดคุยในสิ่งที่เธอคิดใช่ไหมล่ะสารวัตร สำหรับเหตุผลที่เห็นแก่ตัวของคุณน่ะ ฮะ ข่าวลือพวกนั้นเป็นความจริงสินะเนี่ย สิ่งที่คุณสนใจมีแค่รายงานที่ไรที่ติ มันสำคัญกว่าการช่วยชีวิตเพื่อนหรือไงอ่ะ ตอบไงจ๊ะ ทุกๆคนก็มีจุดที่จะไปไหนไม่ได้นะจ๊ะฉันก็ด้วย สักวันหนึ่งเธอจะเข้าใจนะหนูน้อย พอแล้วล่ะลิน แต่ว่านักสืบโจ ฉันคือนักโทษประหารที่แหกคุกมามันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละนะ แต่ว่า <laughs> เราจะคุยกับใครในคืนรู้สึกเราจะมีหลายวิญญาณที่เราคุยได้นะครับผมทั้งหมด3คือสงสารสารวัตรคาเมล่าที่เราคุยกับเขาไม่ได้นะ <laughs> เอาใครก่อนดีเราคุยกับตอนนี้กันดีกว่า <laughs> เราอยากคุยกับนายนะต้องใจเย็นนะนายรักษาจ๋า เอ็มลี่น่าสงสารเธอโอเคหรือเปล่า จริงๆแล้วคนที่ถูกลักพาตัวชื่อคาเมล่านะจ๊ะ ทำไมความฝันถึงมาพูดกับฉันในหัวอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวก่อนสิเอมิลี่เหรอ หรือว่าจะเป็นเอมิลี่อยู่ข้างห้อง อันนี้เข้ามาในหัวอีกคนนึง ใช่ก็คิดว่างั้นแหละนะ ว้าวฉันไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ยว่าผู้พิพากษาอยู่ข้างๆห้องฉันเองอ่ะ ไม่ใช่ฉันหรอกนะเมียฉันต่างหากล่ะมันซับซ้อนอ่ะ ใช่ฉันไม่นานได้เลยว่าเป็นคงพูดยากที่จะบอกว่าเธอทิ้งเข้าไปคือรู้สึกว่าที่เราคิดได้ยินทุกคนใช่ไหมทั้งผู้พิพากษาทั้งลินแล้วไม่แน่ใจว่าจะสืบตัวลินหรือเปล่าด้วยนะ พยายามผู้พิพากษาทิ้งเขาไปเหรอ อาจจะเพราะว่าห่างไกลกันไปอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะงานยุ่งอะไรอย่างงี้ปะ ก็คงถูกก็คงใช่แหละนะ <laughs> นี่ถกกันเรื่องนี้ต่อหน้าต่อตาผู้พิพากษาเนี่ยนะ ได้โปรดหยุดนินทาฉันในหัวฉันทีสิ <laughs> ตลกไปไหนนะโอเคคุยกับลินต่อ หลายคนด้วยกัน ตามที่ฉันได้ยินมานะ เอมิลี่ต้องไปเรียนวิชาบางอย่างในคืนนี้วิชา นั่นแสดงว่าพวกนักพาตัวพวกนั้นน่ะก็เลยรอเธออยู่ใช่ไหมล่ะ แต่เอมิลี่ไม่ได้ไปอ่ะเพราะเธอไปไม่ได้อ่ะ เธอเป็นไข้ แล้วแสดงว่าคนลักพาตัวก็จับ Kamila ไปเพราะคิดว่าเป็นเอมิลี่ใช่ไหมล่ะ ก็ตามที่เห็นนะเอมิลี่กับ Kamila อายุพอกันเลย คนลักพาตัวคงจะคิดว่ามันสลับกันไงล่ะ ฮะ ฉันผิดเองอะนะ ถ้าฉันไม่ได้ขอให้ Kamila ทำบางอย่างให้ฉันแล้วก็คงไม่เกิดเรื่องนี้ขึ้นน่ะ อ๋อใช่แล้วเธอขอให้ Kamila เอาหีบเพลงมาให้เธอใช่ไหมล่ะ Kamila โอเคแล้วก็สุดท้ายไปคุยกับนักสืบโจครับผมอึ๊บมา ดีพอดีเป๊ะเลย <laughs> ขอบคุณที่มายืนให้ตรงนี้นะจ๊ะ อ๋อคุณผีเจอกันอีกแล้วนะ อันนี้ยังไม่รู้เรื่องลักพาตัว Kamila เนี่ยถ้ารู้นี่คงโอ้โหเปลี่ยนนักมือเป็นหลังมือแน่ๆผมเชื่องั้นเลย ฉันได้ยินว่าบางอย่างเกิดขึ้นนะเกี่ยวกับลักพาตัวใช่ไหมล่ะ ก็คนลักพาตัวบอกว่าได้ลักพาตัวลูกสาวของผู้พิพากษาไปเนี่ย มันแย่มาเลยนะ เขาต้องการอะไรเหรอ ให้ประหารเธอในคืนนี้ไงล่ะ ฮ่าฮ่า ฉันไม่คิดเลยว่าจะมีคนเกลียดฉันขนาดนี้นะเนี่ย แต่ว่าผู้พิพากษาไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ ถ้าฉันตายแล้วทุกอย่างก็จบใช่ไหมล่ะง่ายๆมันไม่ง่ายอย่างนั้นนะ ทำไมล่ะ เพราะว่าคนที่ถูกลักพาตัวไปไม่ใช่ลูกสาวของผู้พิพากษาไงล่ะ แต่เป็น Kamila อะไรนะ Kamila ฉันไปดูมาเองแล้วนะถูกต้องเลย ไม่เป็นงั้นไม่ได้นะ และอีกเรื่องหนึ่ง Kamila บอกฉันบางอย่างที่น่าสนใจมากเลย เธอบอกว่าหนึ่งในคนที่ฆ่าแม่ของเธอเมื่อ5 ปีก่อน คือตัว Kamila เอง อะไรนะเธอหมายความว่ากันแน่เนี่ยอย่าฟังเขา ฉันเป็นคนยิงเธอฉันเป็นคนยิงอัลมาเอง และเมื่อฉันถูกประหารในคืนนี้ทุกอย่างก็จบ Kamila ไม่จำเป็นต้องแบบรับอะไรอีกต่อไปหลังจากคืนนี้ ในฐานะที่เธอเป็นนักสืบเนี่ยเธอกล้าพูดเรื่องนี้ได้ไงอ่ะ คิดว่าเธอ ถึงคุณจะตายไปก็ตามก็ไม่ช่วยให้เด็กสาวคนนั้นรู้สึกดีขึ้นนะ มันก็แค่เจ็บปวดมากขึ้นมากกว่านะ คนเดียวที่จะเจ็บปวดจากการประหารครั้งนี้ได้ ก็คือเธอไม่ใช่เหรอ เป็นเรื่องจริงเหรอสิ่งที่ Kamila พูดอ่ะ ทำไมไม่บอกพวกเราว่าเธอรู้อะไรมาบ้างอ่ะ มา มีถามเรื่องการฆาตกรรมเมื่อ5 ปีก่อนกับพลังแห่งความตาย มา5 ปีก่อนนะครับผมเอาตามตรงนะฉันยังไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นเลยอ่ะ เป็นวันเกิดของภรรยาฉันออมา พวกเรากลับมาจากการทำงานแล้วเธอเข้าไปก่อนเข้าบ้านไปก่อนแล้วก็ตูม นักสืบโจเห็นตอนนี้หรือเปล่าตอนที่ปืนยิงรู้สึกจะไม่เห็นนะตอนที่กับดักทำงานอ่ะเห็นตอนหลังจากนี้แล้วเข้ามาพอดี อ่าฮะนักสืบโจไม่รู้ว่าโดนยิงได้ยังไงใช่ไหม ฉันหาคนยิงแต่ไม่เจอเลย ไม่มีใครอยู่เลยอ่ะมีแค่อัลมาคาเมล่าสองคนเท่านั้นเอง นักสืบแม่ของเธอคนนั้นตายต่อหน้าต่อตาเธอสินะเนี่ย โอ้คุณพระช่วยมันแย่มากเลยนะเนี่ย คาเมล่าบอกฉันว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่เธอร้องไห้ เธอบอกว่ากลไกที่เธอทำขึ้นมาบางอย่างมันผิดพลาดไปทำให้เกิดการเคลื่อนที่ที่เป็นไปไม่ได้เกิดขึ้นมา การเคลื่อนที่ที่เป็นไปไม่ได้เหรอ โอเคข้อใหม่ impossible move นะครับผมเอาพลังความตายก่อนนะครับผมตามลำดับนะ มันเป็นเวลา5 ปีนับแต่ตอนนั้นแล้วนะ ฉันเป็นคนยิงออมาเองไม่ต้องอธิบายเพิ่มเติมหรอกนะทุกคนควรจะเข้าใจแบบนี้แม้แต่ฉันเอง แต่ว่าในคืนนี้เธอปรากฏตัวขึ้นมาและให้ข้อมูลแก่ฉันบางอย่างที่อธิบายได้ในสิ่งที่ฉันไม่เคยคิดมาก่อน พลังความตายสินะเนี่ย ในวันนั้นห้องนั้นพลังที่ฉันอธิบายไม่ได้เกิดขึ้นมา แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ปริศนาทุกอย่างก็กระจ่างแล้วนะ อาจไม่ทั้งหมดหรอกนะมีคนคู่หนึ่งนอกจากพวกเราที่รู้พลังแห่งความตายนี้ มีใครอยู่นั่นหรือเปล่าได้ยินฉันไหม ฉันสัมผัสถึงเธอได้นะ รู้หรือเปล่า คนที่ลักพาตัว Kamila ไปรู้พลังนี้รู้จักพลังนี้ นี่ไม่ใช่การลักพาตัวธรรมดานะ มันเหมือนกับว่าคดีของภรรยาของฉันเนี่ยยังไม่จบลงแค่นี้นะ ฉันเป็นแค่คนเดียวที่คิดว่าเป็นอย่างนั้นน่ะ นักสืบโจ ยังมีเวลาก่อนถึงเช้านะ ถึงแค่นี้หน่อยก็ตาม เธอจะไม่เฝ้าดูเหตุการณ์นี้จนกระทั่งจบหรือไงอ่ะก่อนที่เธอจะตายอ่ะImpossible Move นะครับผมการเคลื่อนที่ที่เป็นไปไม่ได้ถึง Kamila จะยังเด็กอยู่แต่เธอใช้มือเก่งมากเลยนะ เธอเป็นพวกมีหัวในการทำของเล่นแล้วก็ทำกลไก แต่มันมี2จุดใหญ่ๆที่กลไกมันแปลกๆไปอ่ะ อย่างแรกก็คือว่าทำไมปืนถึงยิงได้อ่ะ ใช่นั่นเป็นปืนที่เก่ามากเลยฉันตั้งโชว์ไว้เป็นปีแล้วนะ งั้นแสดงว่ามันไม่ใช่ส่วนหนึ่งที่ลูกสาวของเธอเป็นคนดีไซน์ใช่ไหมล่ะ ใช่แล้วล่ะไม่มีทางหรอกนะที่จะเซอร์ไพรส์วันเกิดแม่ด้วยสิ่งนั้นน่ะ และอีกจุดหนึ่งที่แปลกไปก็คือการเคลื่อนที่ของคิวปิดนั่นน่ะ คิวปิดเหรอ ตอนดึงขึ้นมา ตอนที่หมุนคิวปิดขึ้นมาคิวปิดยิงมันอยู่ทางซ้ายแต่ว่า มันควรที่จะยิงไปทางซ้ายโดยไม่หันกลับไป เพื่อที่จะยิงเทียนแล้วก็ยิงตัว party popper ครับผมให้ดังขึ้นมา ใครบางคนเปลี่ยนทิศทางการยิงของคิวปิดไปนะครับผมเปลี่ยนกลไกไปแล้วด้วยการสิงมัน ฉันไม่รู้จะพูดยังไงดีอ่ะ ฉันไม่มีเวลาคิดหรอกนะตอนนั้นน่ะ ฉันรู้แค่ว่าต้องปกป้อง Kamila ไว้ ฉันก็เลยสร้างหลักฐานให้ตัวเองนิดหน่อยเพื่อที่จะให้ตัวเองเป็นผู้ต้องสงสัยแทน adjustment เปลี่ยนสถานการณ์ที่ห้องนิดหน่อยอ่ะฮะ adjustment เรื่องอะไร ปืนนี่แหละใช่เลย ปืนเหรอมาคิดเรื่องนั้นแล้ว ปืนทำไมนี่ใช่ไหม ปืนปืนไม่อยู่ อ่าฮะไม่มีปืนในรูปภาพที่แขวนไว้ที่กำแพงนี่นา ใช่เลยว่าไม่มีเพราะว่าฉันได้แอบสลับเปลี่ยนปืนออกมาจากกรอบรูปเรียบร้อยแล้วนะกับรูปภาพปลอมๆอ่ะอ่าฮะ ไม่ให้รู้ว่ามีกับดักเรื่องปืนยิงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ฉันไม่เชื่อเรื่องที่เธอพูดเรื่องกลไกที่เธอว่า แต่มีอย่างนึงที่ชัดเจนมาก ปืนน่าจะมีควันอยู่ก็คือเพิ่งยิงมาสดๆร้อนๆ นั่นคือปืนที่ยิงเอามาจริงๆสินะเนี่ย ฉันแอบซ่อนปืนไว้ก่อนที่ตำรวจจะมาเจอ เธอซ่อนไว้เหรอ ฉันซ่อนไว้ในหีบเพลงและให้ไว้กับนักสืบ <laughs> ลินไงนะ อะไรนะเธอหมายความว่า และนักสืบน่าคงคิดว่าเป็นหีบเพลงอยู่ดีใช่ไหมล่ะ นั่นแสดงว่าสิ่งที่อยู่ในหีบเพลงนั่นก็ ฉันได้มอบอาวุธในการฆาตกรรมอื่นให้ตำรวจไปก็คือปืนของฉันเอง และฉันก็ทำอะไรนิดหน่อยเพื่อให้หลักฐานมันเข้ากันด้วยขอให้พูดแล้วกันนะว่าอะไรก็แล้วแต่จะคิดครับว่าทำอะไรถึงจะดูว่าปืนที่นักสืบโจมีเข้ากับรอยศพอะไรอย่างงี้ก็น่าจะรู้นะ <laughs> เมื่อทำเสร็จแล้วฉันก็กลายเป็นผู้ต้องสงสัยหลัก เรื่องมันเศร้า และยาวนาน แล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ไปไหนก่อนเนี่ย <laughs> รู้สึกงงนะ นักสืบโจ ที่เธอว่ามันเนี่ยเป็นความจริงหรือเปล่า ใช่แน่นอนแต่ว่าคาเมล่าจะรู้ไหมว่าคุยอะไรกันอยู่ <laughs> งงไหมแต่ว่าคาเมล่าจ๋า ในกรณีนี้ยังพอมีเวลานะ มีเวลาเหรอ เวลาไขคดีเมื่อ5 ปีก่อนไงล่ะ เธอไม่ได้ทำมันนักสืบโจใช่เลยแล้วคาเมล่าก็ไม่ได้ทำด้วยใช่ไหมล่ะ แสดงว่าคนร้ายตัวจริงยังอยู่ข้างนอกสินะฉันต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าใคร เพื่อคาเมล่าด้วย ใส่หน้าทำไม จะใส่หน้าดิ ก็ฟังดูดีนะ สายหน้าเพื่อขอบคุณนะนักสืบโจ ลินตอนนี้หีบเพลงอยู่ไหนเหรอ ที่สวนเทมซิกอ่ะคาเมล่าทิ้งไว้ตรงนั้นอ่ะ ปืนนั่นเป็นหลักฐานสำคัญนะเธอต้องไปเอามาให้ได้ ให้ลินไปเอาใช่ไหมได้เลยฉันจะไปเดี๋ยวนี้นะ สารวัตรไม่ว่าเลยใช่ไหม Sissel ดูแลนักสืบโจด้วยนะ ให้จัดการบางอย่างเกี่ยวกับการลักพาตัวพวกเราจะได้ให้ผู้พิพากษาอยู่ข้างเราให้ได้ไง เขาบอกอีกครั้งนะว่าแค่พูดอะมันง่าย <laughs> คนทำคือข้า โอเคแต่ว่าเขาไม่น่าแค่มองเฉยๆแล้วก็จากไป ไงดี เรา ขี้เกียจขึ้นมากดดูอะ กดก็ได้ปะ <laughs> อ่ะ เกิดอะไรขึ้นเหรอตกลงอะไรกันหรือเปล่าเนี่ยนักโทษประหารจ๋า เปลี่ยนแผนนิดหน่อยไงล่ะ ลูกสาวของฉันถูกลักพาตัวไปฉันจะตายไปโดยที่ปล่อยเรื่องนี้ไว้ไม่ได้นะ คามาเรล่าบอกรู้ได้ไงวะแต่ว่านายตกอยู่ในภายใต้การควบคุมของพวกเราอยู่นะอย่าลืมซะล่ะ กลับไปที่คุกซะทุกคนรอเธออยู่มีที่นั่งพิเศษให้เธอด้วยนะหนูน้อย และฉันคิดว่าฉันจะพิสูจน์ความจริงให้เธอได้เห็นนะจ๊ะทั้งสองเรื่องเหรอเธอฟังดูมั่นใจนะเนี่ยเพื่อนเก่า ฉันอยากจะช่วยคาเมล่าไม่ใช่ด้วยวิธีเดียวเท่านั้นนะ เข้าใจแล้วล่ะเพื่อนเก่า ไม่ใช่แค่วิธีเดียวสินะ <laughs> อ่ะเต้นแล้วว่าไงจ๊ะหันมาอ๋ออีกเรื่องนึงก็คือเรื่องไอ้นี่ใช่ไหมเธอว่าไงบ้างล่ะผู้พิพากษาจ๋า ให้พวกเราคุยเรื่องการตัดสินใจของเธอได้ยัง เขาเหรอ เธอจะให้การประหารเกิดขึ้นในคืนนี้ตามแผนหรือเปล่าหรือพวกเราจะรอไว้ก่อนจนกว่าหลักฐานสำคัญจะมาถึง เอาไงดี คำสั่งยังคงเดิม เอาโทษกลับไปเดี๋ยวนี้แล้วก็ตัดสินประหาร ได้เลยกรรม ให้เธอต้องการนะจ๊ะผู้รักษา ได้โปรดอย่าก้มใส่ฉันอย่างนั้นสิ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่าก้มต่ำขนาดนั้นสิ ก้มต่ำเกินไป ในกรณีนี้ฉันขอให้คนของนายสักคนหนึ่งขับรถแวนของคุกมารับตัวเขาหน่อยได้ไหมอ่ะ มาเลย โอ้ใจดีจังเลยนะเนี่ยเธอจ๋าครับผม ตลกคือ เอ้ยเนี่ยนั่งเก้าอี้เหรอ เอาเก้าอี้มาจากไหนอะ นั่งรอเฉยคือ เก้าอี้ผมมาเฉยปาฏิหาริย์มากรถแวนจะมาใน10 นาทีคิดว่างั้นนะ การหลบหนีคืนนี้ของเธอนี่เยี่ยมยอดมากเลย ลองโชว์ปาฏิหาริย์ดูได้ไหมล่ะภายในเวลาที่เหลือเนี่ยคุณนักโทษประหาร ปาฏิหาริย์คือเรา <laughs> เองต้องช่วยเขาใช่ไหม อ่ะจ้าว่าไงเอ่ย ฉันดีใจที่ได้เห็นนักสืบโจตอนนี้ถูกเป็นอิสระแล้วนะ แต่ตอนนี้ยังช่วยไม่ได้เต็มที่อ่ะ ถึงแม้ว่าลินจะมีหลักฐานพิสูจน์ได้ว่าโจรบริสุทธิ์ก็ตาม มันก็ไร้ค่าถ้าเกิดว่าโจรหรือ Kamila ตายสักคนนึงอ่ะ ฉันต้องจัดการเรื่องการลักพาตัวให้ได้สักวิธีนึงอ่ะ ฉันควรที่จะถามนักสืบคนนี้ดูดีไหมเนี่ยว่าทำไงดีอ่ะอ่าฮะก็จริงๆถามเลยก็ได้นะแต่อยากคุยกับ ผู้พิพากษาก่อนอ่ะนายได้โปรดเถอะจริงๆเราควรที่จะ ไปหาไปเอมิลี่ได้แล้วนะ โทษทีนะคุณผู้พิพากษาจ๋า ฉันไม่ได้ยินเธอลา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  ฉันรู้ว่าเธอได้ยินนะเราต้องคุยกันหน่อยแล้ว เธอจะบอกว่าเธอไม่เชื่ออะไรเลยใช่ไหมเนี่ย เขาพูดตรงๆเลยว่าฉันไม่เชื่อใจเธอ แต่ฉันมีคนอื่นที่ฉันเชื่อใจมากกว่าอ๋อใครเหรอ ฉันเอง <laughs> อธิบายไม่ได้เรื่องที่เธอมีตัวตนอยู่ไม่ปกติเลยแต่ฉันก็ไม่ปกตินะก็ตัวฉันเองก็ไม่ปกติด้วยอ่ะ เธออาจจะเป็นจินตนาการของฉันก็ได้นะคิดเองอะไรเงี้ยภาพลวงตาเธอเป็นภาพลวงตาใช่ไหมเนี่ย เอาตามตรงเลยนะ ไม่เข้าใจว่าเธอพูดเรื่องอะไรกันแน่ เท่าที่ดูก็คือเธอไม่เชื่อใจฉันใช่ไหมเนี่ย ถูกต้อง อาจารย์ ไม่ช่วยอะไรเลยโอเคนักสืบช่วยผมหน่อยเถอะ เท่าที่ดูแล้วผู้พิพากษาจะไม่หยุดการประหารใช่ไหมเนี่ย ตราบใดที่จะมีโอกาสน้อยนิดที่ลูกสาวเขาถูกลักพาตัวเป็นจริงๆอะไรเงี้ย แต่เธอไม่ได้ถูกลักพาตัวไปฉันมั่นใจอย่างนั้นน่ะ ก็มันคงดีถ้าพวกเราพิสูจน์เรื่องนี้ได้นะให้ผู้พิพากษารู้อ่ะพิสูจน์อ่ะยังไงเหรอ ฉันไม่นานได้เลยว่าพยานของเขาคงไม่รับโทรศัพท์ถึงแม้พวกเราโทรมาจากที่นี่ก็ตามอ่ะ ถ้าพวกเราโทรมาจากที่นี่ก็ใช่แต่ว่าโทรศัพท์ทำงานได้ทั้งสองทิศทางนะ หมายความว่าไงเหรอ ฉันหมายความว่ามีแค่คนในครอบครัวเท่านั้นที่สามารถจะแก้ปัญหานี้ได้ เฮ้คุณผี นะว่าไงเอ่ย ฉันต้องยอมรับว่าฉันไม่ชอบที่จะเดิมพันกับใครนะ แต่เธอเป็นคนเดียวที่จะเปลี่ยนสถานการณ์นี้ได้อะ นักสืบ5 ปีที่ผ่านมานี้ Kamila เป็นคนเดียวที่ทำให้ฉันมาถึงจุดนี้ได้ ตอนนี้ฉันใจไม่ได้แล้วนะ ฉันไม่ชอบการขอร้องหรอกนะแต่เธอช่วยชีวิตฉันหน่อยได้ไหม ฉันจะลองนะ กุญแจสำคัญก็คือการให้ผู้พิพากษาหยุดการประหารได้ ก็คือเรื่องของภรรยาของเขาและลูกสาวของเขาแต่มันมีทางไหมเนี่ย ก็ตามที่พูดกันครับผมที่เราต้องไปต่อก็คือห้อง <laughs> ไม่เลยไม่คุยกับนายไม่คุยกับนายก็คือต้องไปที่ห้องพักที่อยู่ไม่คุยกับนาย ต้องกดลงข้างล่างลงมาลากข้างล่างก่อน <laughs> มันติดหัวเนี่ย เดี๋ยวหัวขวางแต่เดี๋ยวอะไร <laughs> ขึ้นอะไรเนี่ยจะไปแล้วเนี่ยจะไปแล้ว เอาล่ะอยู่ที่นี่ต่อไปก็คงไม่ช่วยอะไรอ่ะ ฉันมีเวลา10 นาทีก่อนที่รถแวนของคุกจะมา ถ้าเกิดฉันช่วยอะไรได้เรื่องการลักพาตัวนี้ภายใน10 นาทีแล้วก็ ฉันคิดว่าสายโทรศัพท์เป็นความหวังเดียวของฉันนะ จ้า ไปแล้วก็ต้องไปที่ Lady Red Apartment นะครับผมเพื่อที่จะไปดู เอมิลี่กับแม่เอมิลี่ว่าทำอะไรอยู่แล้วจะหาวิธีที่จะช่วยให้พวกเขาโทรหากลับมาที่นี่ได้หรือไม่ มา ยาวครับยาวไป สวัสดี อย่างที่คิดไว้เลย นอนซมอยู่นะครับผม สารคนนี้ปลอดภัยที่เตียงของเธออยู่ ส่วนเมียก็ยังกดกิ๊กอยู่ตาม I love you ไม่สบายอยู่ ฆาตกร การประหาร การแหกคุก การทรยศแล้วก็ลักพาตัวอีก ทุกสิ่งทุกอย่างมันเชื่อมโยงเป็นโซ่ยาวๆที่เชื่อมโยงกับโชคชะตาที่แสนเศร้าฟางเส้นสุดท้ายที่เชื่อมโยงโชคชะตาที่แสนเศร้าที่ปลุกไฟใจของสืบโจขึ้นมา โอกาสที่จะเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างได้อยู่ห้องนี้แล้ว อ่าฮะ ฉันรู้สึกแปลกๆบางอย่างนะ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในคืนนี้ มันต้องเกี่ยวข้องกับฉันบางอย่างแน่ๆเลยรวมถึงความผิดพลาดในการลักพาตัวนี้ก็ด้วยใช่ไหมล่ะ โอเคก็จะเป็นยังไงต่อไปกับเกม Ghost Trick ก็จบ part นี้แค่นี้กันนะครับผม ต่อคราวหน้า โอเคนะครับ See you next time ไปละบ๊ายบาย